โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ NDPP สไนท็อปจักรวาลกันเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาทำคลิปแกล้งคนอีกแล้วนะครับผมซึ่งเราจะปลอมตัวเป็นผู้หญิงไปนะครับผมและในวันนี้นะผมบอกเลยว่าผมไปปรับแต่ง AI มาใหม่เว้ยคือผมเห็นนะเมนที่น้องแบบเมนมาแบบแนะนำ AI แบบเว็บหนึ่งมานะว่ามี AI แบบเอ้ยเนี่ยพี่อันนี้มันน่าจะเหมือนนะแต่ว่าเฮ้ยคือนะแม่งแพงชิบหอยเลยก็เดี๋ยวเรามีตังค์ก่อนนะเดี๋ยวจะไปซื้อมาเล่นนะครับซึ่งอันนี้มันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ก็เลยต้องเล่นอันนี้ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนเสียงเป็นผู้หญิงกันนะครับผมซึ่งวันนี้ผมบอกเลยว่ามันจะเนียนกว่าเดิมนะครับผมหลังจากที่หลายๆคนเนี่ยดูมาหลายคลิปแล้วนะครับว่าแบบเอ้ยเสียงมันไม่ค่อยเนียนนะเสียงมันไม่เหมือนคนนะฟังก็รู้แล้วว่า AI นะแบบเสียงมันไม่เหมือนคนเลยพี่วันนี้นะครับผมพี่ปรับแต่งมาแล้วนะน้องๆก็เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงด้วยกันนะว่าเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนไปรอฟังเสียงกันนะว่าเสียงจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นนะครับผมเราก็จะมาปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะครับผมซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะแต่งตัวใหม่ดีกว่าเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะจำกางเกงเราได้แล้วด้วยนะซ้ำนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับเราจะแต่งตัวเป็นไม่เอากล้ามทองแล้วเอาชุดนี้แล้วกัน แล้วก็เอ้ยไม่เอาอันนี้ดีกว่า เอาเป็นชุดนี้ ใช่โอเคแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นแว่นโอเคสวยปะประมาณนี้นะครับผมเราจะเปลี่ยนชุดใหม่นะครับแล้วก็ไม่เปลี่ยนชื่อนะ และ story ของเราในวันนี้ก็คือเหมือนเดิมครับผมเอ็มมักแมว 16Y หัดคอม 7 วันนะครับก็เดี๋ยวเราจะปลอมเสียงเป็นผู้หญิงกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวทุกคนฟังนะว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือนหรือว่าผมต้องปรับปรุงอะไรอีกซึ่งที่เราจะไปเกรียนคนได้แบบสะดวกสบายนะครับผมซึ่งแบบคือเสียงผมมันแบบเสียงผมมันค่อนข้างที่จะโทนต่ำอ่ะซึ่งไปพูดกับ AI และ AI มันจะเหนื่อยคือทุกคนแบบหลายคนสงสาร AI ผมเข้าใจนะผมก็สงสาร AI เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมพูดเร็วด้วยและ AI เนี่ยมันเปลี่ยนไม่ทันด้วยนะครับก็ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันจะเนียนหรือไม่เนียนนะครับผมก็คือเราจะปลอมตัวเป็นผู้หญิงนี่แหละวันนี้เราก็จะไปเล่นแบบเกรียนผู้ชายกันนะครับผมว่าในตี้เราเนี่ยมันจะด่าเราไหมหรือว่ามันจะจับได้ไหมว่าเราเป็นผู้ชายหรือว่าจะรู้ไหมว่าเป็นผมนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสียงกันก่อนเลยนะ
โอเคค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในเสียงผู้หญิงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยู่ไปตกแต่งมาให้เป็นเสียงเนี่ยเหมือนโอ่งนิ่งๆนะเหมือนแบบเรานั่งอยู่ในโอ่งนะคะทุกคนก็คือมันจะทำให้เสียงเราเนี่ยเนียนมากขึ้นหรือว่าเสียงหนูเนี่ยเนียนมากขึ้นและเสียงหนูก็จะคล้ายอนิเมะนิดนึงค่ะแต่ ไม่เข้าไปนะคะแต่ว่าหนูเนี่ยก็จะเสียงแบบอาจจะแบบเหมือนในห้องอยู่ในห้องกว้างๆนะคะที่แบบเสียงสะท้อนไปสะท้อนมา ซึ่งตอนเนี้ยมันจะทำให้ไอเนี่ย แบบไม่ต้องจะตับเสียงหนูมากนะหนูโดน NDPP นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะลองไปดูเลยนะว่าผู้ชายเนี่ยจะชอบเราไหมจะชอบเสียงเราไหมหรือว่าจะด่าเราว่าดัดเสียงไว้นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
และก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเราจะไป 100,000 ซับด้วยกัน
ติดตามโอ้ยคอมไปก่อนเลย เลิกเลย
แล้วอะไรเล่นด้วยไม่ได้หรอ
ไม่ได้พี่เจอตึง
โอ้ยมึงดูเสียง
เดี๋ยวเราแบกเขาใช่ไหมล่ะ
เหรอครับพี่น้อง
โอ้ยแบกนี่กดเลย
เดี๋ยวเราแบก เออเนาะจะเปลี่ยน skill สักหน่อยไม่ได้เปลี่ยน skill เลย
ไอ้ฝ่ายนู้นน่าจะไม่ใช่นะ แต่น่าจะเจอคอมกูดูทรงแล้ว
พี่กูไม่เบอร์จัดเลยออกจากห้อง
เจอคอเหมือนกันนะคะ เออไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้
พี่เล่นในห้องน้ำมาดิ
เพื่อน เออ
จะอยู่ในห้องเดียวกันกับ
โอ้เสียงโคตรก้อง
เบอร์สอง
เล่นไก่สั้นแบบนี้
เหมือนเราอยู่ในห้องน้ำหรอ
ใช่พี่เสียงโคตรกล้องอ่ะ
แล้วเราชอบทำเสียงแบบเหมือนการ์ตูนนะหนูขอโทษได้ไหม
โอ้ยนี่ไงดาวหมูเฮ้ยดาวสอง
อุ้ย
เพื่อนระเบิดมาระเบิดมา
คิดว่ามันจะมีความป่าวะ
ดีสิ เราก็มีความเหมือนกัน
ในต้นไหน ให้หมดให้หมด โอ้ยเอ้ามันชุบกันโอ้โหไม่อดได้คิวเลย
โอ้ยยากเลย
ชุบเป็นอะไรไม่มีใครชุบเป็นนะ
ใครแม่งปล่อยให้ชุบกัน
เจ็บมาก
คิดดูน้องดูพี่น้องดูพี่น้อง
หนูยิงไม่เจ็บมาก
พี่เนี่ยต้องแอคแล้ว
อีหนูยังไม่ได้แพ้พี่เลยนะเนี่ยทำไมพี่เก่งกันจัง
ใครมัน damage 174วะเนี่ย
พี่ชื่ออะไรกันนะพี่
ชื่อโทมัสครับชื่อโทมัสชื่อโทมัส
โทมัสเหรอ
อันนี้ชื่อจูดี้ อันนี้ชื่อจูดี้
จูดี้ด้วย ทำไมชื่ออินเตอร์กันจัง
เสียงไม่น่าพี่จัดเลยไม่ใช่
อะไรนะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
หนูไม่ได้เจ็บ
อันนี้เล่นในห้องจริงนะ
ใช่พี่เล่นในห้องน้ำหรอเสียงพี่เหมือนอยู่ในห้องน้ำเลย
ใช่ครับกำลังหลับอยู่
ที่เอาคอมไปเล่นน้องน้ำหนึ่งวะ
หรอ
เฮ้ยเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ห้ามหรือไม่วะแต่พี่เพิ่งสอง
เจ็บหนึ่งแล้วเนี่ย
พี่ก็อยู่ในห้องเดียวกันหรือเปล่า
มีที่ไหน
โอ้ยสามตัวเอ้ย
ดาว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  พี่อยากได้บีเอสนะ ไปถึงตัว
โอ้ยแล้ว
อยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋ออยู่ข้างในเหรอ ไปพี่เจ๋งอาจารย์หนูยังไม่ได้แบกเลย
นี่ไง จัดไป4 คิว 500
มาใครมา
ดู damage เพื่อนดิ
ที่ไปร้านใครมา
ร้านเพื่อนกันเอง
เห็นเพื่อน โอ้เพื่อนแม่งโคตรหนวกหูเลยเฮีย
โอ้
อ้าว
damage 500
รำคาญเหรอ
damage 300
ไม่หนูไม่แบกแล้วนะถ้ารำคาญนะ
ใครมา damage 300เนี่ย
เจ็บแค่ไอ้สัส
เจ็บมากเจ็บมาก
โอ้ยเล่นในห้องเดียวกันเสียงสะท้อนจัด
เฮ้ยใช่ใช่
เจ็บมากเจ็บมาก
ครับ
ตัวได้สองตัวนะ
damage 500
ตั้งแต่เดี๋ยวมีสองตัว
ไม่ตีช่วย
จริงจริง
ขึ้นหนูเหรอ
เอาจริง
เฮ้ยมึงเงียบเงียบดิสัตว์
แน่พี่เขาด่าผมพี่
160 160 160มี 160นะ
บนบ้าน
สองตัวเลยเนี่ย
โอ้ยแค่มองเห็นตัวกูตายแน่ๆเลย
ไปเอาสไนไปอ่ะ
เฮ้ยมันจะโดดป่าดแล้ว
ว้าย
เอาตั้งอยู่ที่ผมตั้งอยู่ที่ผมพี่
อยู่ข้างหลัง เก่งมากเก่งมาก
นี่ไง กัดเข้าให้อยู่แล้ว
ไหน ไหนไหนพี่บอกว่าเขาตึงไงทำไมพวกพี่ตึงกันจัง
พี่เอาสไนป่ะ
เอาสิ
อุ้ยวูพิเกอร์
ขอบใจมากที่เราไม่ต้องเลย
หลังไม่ต้องวะไอ้เหี้ย
เออนั่งอยู่แชร์
นี่
หยอกเล่นได้ไหมล่ะหยอกเล่นได้ไหม
แม่งคนวันนี้แม่งน่าโดนบาทาที่หาย
เล่นคอมยากแล้วพี่ โอ้เรียบร้อยโดนเปิด
เออทำไมพูดกับผู้หญิงแบบนี้ ผู้หญิงก็ไม่เป็นหรอ
ไม่เว้นพี่ถ้าพูดอย่างนี้ก็ไม่เว้นอ่ะ
แต่เราขอโทษนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเกือบดาว
หนาวเธอ มันอยู่ห้องบนหมดเลยเหรอ
พี่แบกผมแบบติดท็อปเลยได้ไหม
ได้เลย คือจะไปแก่กันไหมล่ะเธอจะอยู่แก่หรือเปล่า เราจะแผ่สิ้นแก่
อยากเจอแบบพวก
กูไม่ได้ทำเลย
ถ้าไม่ใช่ห้องตื่นเราเดินยังไม่ได้นะ
โอ้หัวแตกไอ้เหี้ย
เราแต่แล้วหาย คือหมอว่าเธอจะแตกไง
อยากเจอแบบพวกคนดังอ่ะพี่
มาค่ะเดี๋ยวพาไปเจอ
เจอแล้วแบบแพ้ได้เลย
ใครให้หรอเจอคนดังใครนี่ใครหรอคนดังนี่ใครบ้างวะยกตัวอย่างคนดังมาให้หน่อยได้ไหมอะคนดังนี่ใครหรอ
แบบพวกแบบ
เธอ
กูอยากเจอสไน
ไหนเจอใครอะ
กูอยากเจอสไนโนพีพีอ่ะเดี๋ยวกูจะท้อมศพให้แม่งเลย
คือใครหรอ
แม่งเอเคแม่งจ่อยวอลเลย
มี จะ stream สมัยจักรวาลนี่ก่อนมันเป็น FC เขา
เออพี่ไปไปไปอยากซ้ำศพมานานละ
ตามส่งมาเลยเหรอ
อยากนานแล้วเนี่ย
เออซ้ำศพเขาทำไมอะเธอ
เอาไปเล่นดีๆก็ได้ไม่ซ้ำไม่ซ้ำย่อ FC แหละ
มาเดี๋ยวหนูขอหาช่องเขาก่อนนะก็ stream ไม่กับผมแต่ไหน
ฮะ
stream ว่าไงดูว่าเขา stream ไหม
เอาใครก็ได้อะ
ช่องชื่ออะไรนะ
คนดังอะทำตีมอ
อะไรเขาเป็นจริงไหมหรือว่าเขาจะชา
แต่แม่งติดเล่น
หรอเดี๋ยวเราขอหาก่อนเขาชื่อช่องอะไรนะเหมือนหนูจำไม่ได้
สไนจักรวาลเหรอดูก่อน stream ป่ะ
บอกชื่อไม่ว่าอะไรแต่ว่ามันเจอเราหรอเดี๋ยวเราขอคนหาแป๊บนึงนะ
นี่ไงเจอละ
ปกติหรือเปล่า
ไม่คือพี่เป็นแฟนเขาไง
ฮะ
นี่ไงผมดูมาแล้วผมรู้แล้ว
อะไรอะแฟนอะไร
พี่แฟนสไนจักรวาล
ฮะ ไหนครับแฟนอะไรครับจักรวาล
ชื่อช่องว่าเอมักแมว
อืม
โอ้ยคิมเจอคนดังนะนี่เจอแฟนคนดังนะนี่ โอ้เจอทั้งแคนเลยว่ะ
รอ
ตัวจะสู้มันไหวหรอ
ไม่ผมติดตามพี่แล้วไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เขาชื่อช่องว่าไอเอ็มมักแมวอะตามนี่เลยชื่อเกมเลย
อะไรเล่นมาแฟนอะไร
ไม่ผมรู้ไงผมไปดูมาแล้ว
ไม่ใช่หรอกเห็นว่าเรา
ใช่ดิ
โอ้แค่ยิงหัวไม่โดนอ่ะ โอ้ยมีตัวอะไรแล้ว โอ้ยฉันชื่อว่าอะไรเบอร์สอง
ใช่ก็ต้องใช่
เบอร์สองชื่อว่าอะไรนะ ตกใจนะที่เราไม่ต้อง
นี่ไง ตัวเดียวพี่ มันจะชุบกันแล้ว
อยู่ข้างล่างเหรอ
พี่อยากเจอแฟนคนดังนะนี่คิม
โอ้ย ตัวเองอยู่ไหนอะ
นี่ไงเจอแล้ว พี่ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนี่
อะไรแฟนคนอะไร
พี่แฟนไอ้สไนจักรบาล
ไม่ใช่
ใช่เออ
พอแล้ว
กิ๊กนี่สืบเจอเฉยเลยอัจฉริยะจริงๆรู้อัจฉริยะอยู่ที่เกิดอะ
อัจฉริยะอะไรอะ
เฮ้ย
ไม่ใจขนาดนี้เป็นอัจฉริยะได้ยังไง
มึงเจอแฟนคนดัง โอ้โหเต็มที่เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยสองตัว
ตายดูพี่เขาเล่นดีกว่า
เออมันเจ็บแล้วอ่ะ
เอา
เจ็บมากแล้วตรงนี้ฉันเป็นอยู่เจ็บมากเลยไม่เดียวตายเลย
Triple kill.
โอ้ยสยิงมันไม่โดนเลยเหรอ
โอ้ยเจอแฟนคนดังไอ้คิม
ยาอ่อนไอ้เหี้ย
จริง
ผมติดตามพี่ไปแล้ว
ว้าว
ไม่มั่วหรอก ของจริงเนี่ย พี่สุ่มพาไปเจอแฟนเดิมหน่อยดิผมอยากเล่นกับเขาอย่างเงี้ย
แล้วจะเรียกเขาทำไมอ่ะเธอ
ไปอะลองฝีมือเห็นเขาแบบลงคลิปแบบเขาแบบมันได้เล่นจริงอ่ะ
ต้องไก่จะตาย มันแพ้เราอยู่เลย
ใช่เหรอโอ้โห
ใช่
จบแล้วแพ้ผู้หญิง
ก็เขาไก่อะ
เจ็บมาก
โอ้คือไม่มี
นี่แม่งเป็นงานจัดเลย ร้านอะไรจัด
เธอจะเล่นอะไรอ่ะ
เล่นไม่ออก
โอ้โห
เฮ้ยผู้หญิงบอก คิมดีดิ
เธอจะชื่ออะไรยังไม่เป็นเลยเหรอ
ไอพี่ไม่สติเอ้ยยังไม่สติไม่ได้นี่หว่า
คือกูไม่ได้ยินเสียงของแล้ว
มาเล่นสายเลย มาเล่นสายเลยเธอขอดูเดี๋ยวไม่น่าว่าเลย
ไอ้คิม
เจนก็เหมือนเล่นอยู่ในห้องน้ำเหรอ
นี่ห้องน้ำจริงนะไม่ใช่พวกแกเสียง
แต่ว่าไม่เราได้ยังไงไม่ตัวเองเหมือนอยู่ในห้องน้ำเลย
คิมรู้จักอันนี้ว่าสไนท็อปจักรวาลอ่ะไอ NPP อ่ะพี่เขาอ่ะนี่แฟนเขานะเว้ย
ไปพีพีใคร เจ็บมากเลยเบอร์สองก็ได้อ่ะ
โอ้คิมแม่งได้ไม่ออก
มันไม่เล่นไม่ออกเล่นใจอยู่แล้วอ่ะ
คิม คิมดีๆคิมอยู่ที่ผมเนี่ย
อยู่ตรงไหน
โอ้ย ตึงพอๆกับแฟน
เป็นผู้หญิงแรงหรือเปล่า เป็นพอค่ะพูดใหม่เป็นพอค่ะ
ตึงกว่าเลยอะ
เป็นพอ ไปดูสิไปดูคลิปที่เราสิในเราได้ไงกับเขา เอาอย่างแพ้เราเลย
อะไรนะพี่ ในคลิปเหรอในช่องเหรอ
ใช่เราได้ไงกับเขา
เอ้ย เอ้ยนี่คิมเจอคนดังนะนี่ โอ้ MP5 โคตรกาก
ซ้ายซ้ายซ้ายมีตัว เจ็บมาก
MP5 ไม่พ่อเลยว่ะ ไม่ได้เชฟกูที
คือสอ
ไหนอยู่ไหน บ้านนี้แน่ๆแหละ
เออบ้านหลังนั้นอะ เนี่ยเดี๋ยวต้องเพื่อนอะชุบแล้ว
มันเล่นอะไรกันนะมันอยู่ไหนอะ
มันล่าอะไรแบบ
เพื่อนนี่คือคนดังนี่
บ้าน โอ้มึงก็ปัญญาอ่อนกูรู้แล้วว่าเขาคนดังมึงก็ปัญญาอ่อนแล้ว
อืม นี่ไงทอง ทองไอ้กูน้อง
<laughs> จะบอกคิวเราเธอทำไมผู้หญิงแบกอะ
อะไรพี่แต่ผมเถอะ ไอ้เชี่ยแม่ง
แบกอะไรอะ
เด็กแม่ง
กูรู้แล้วว่าเขาคนดัง
ไอคนดังไม่มี ทำไมมั่วตลอดเลย
ตั้งแต่แบบเป็นแฟนของคนดัง
อ๋ออย่าว่าหนูตึงไหมหนูตึงไหม
มันดังกูไม่ถึงแล้วไม่มีแมววะเนี่ย
อ่ะถ้าบอกว่าหนูตึงเนี่ยจะไงไม่ไหมจะเป็นสองสองจะเป็นหนู
ไอ้ ล็อกแล้ว เชี่ยเขาส่งทีมมาให้โอ้โห
อย่าเลยนะ ไปเลยนะ
ทีม
อ่ะเดี๋ยวพอคุยแล้วก็ต้องมีตัวเข้าอีก
โอ้ย
มันอยู่บนนู้นอะ ไปแล้วคนแรกเพื่อนกู
ใครอ่ะ ไม่ได้ว่ากัน
First blood.
เรา
เจ็บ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 
เราเธอของเราเก็บสี่เด้อ เราขอเก็บสี่ เราขอเก็บสี่เด้อเราขอเก็บสี่เด้อ เราขอเก็บสี่เด้อ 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 โอเค เราเก็บสามสองเกมภายในเราเก็บสี่ได้หรอ เธอ
พี่เล่นผมกับผมยาวๆเลยไหมนี่ เดี๋ยวก็ออก
ไม่ได้ เธอไม่ชอบรอ เธอชอบรอก่อนว่าเราตึงไหม
โคตรเก่งเลยเนี่ย
จริงหรือเปล่าอันนี้มองหรือเปล่าแบบอยากเล่นด้วยกันเฉยๆหรือเปล่า
ไม่ไหวแล้วเนี่ย เอ้า
พูดจริงจากใจหรือเปล่า
ตอนแรก เอาตอนแรกผมไม่รู้ว่าพี่เป็นใครผมอยากเล่นกับพี่เลย
จริงหรือเปล่า เลยบอกให้เตะเราออกไปเลยเลยบอกว่าไม่ไหวในคอมอ่ะ
จริงพี่ ก็ตอนแรก ผมไม่ได้บอกว่าเตะผมบอกว่าอุ้ยคอมนี่หว่าไม่ไหวแล้วออกเลยออกเลย
นะไม่ใช่นะที่บอกเตะเรา
พี่ตึงเกินอ่ะแบบแป๊บแรกก็
เราร้องไห้ร้องไห้อ้อนวอนขอร้องบอกอย่าให้เตะหนูนะหนูขอเล่นด้วยนะแบบอย่างเงี้ยเธอจริงใจเล่นด้วย
ตึง
รอยอะรอยอะใช้เตะเราอะ คนน้อยแล้วต่อยเรา
ไม่มี
โอเค คลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนก็บอกเลยว่าคลิปนี้ก็คือผมเล่นค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมเจอตี้ตึงก็ยังเล่นได้ก็เกือบเก็บ4ไปแล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปปลอมตัวเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมเพราะว่าผมรู้แล้วว่าเสียงที่เราใช้เสียงเนี้ยก็คืออาจจะคล้ายๆผู้หญิงที่สุดละที่เราใช้เนาะใช้มาก็ อาจจะเหมือนผู้หญิงแอปเสียงนิดนึงแต่ว่าก็ยังจะพอใช้ได้คนก็เชื่อกันอยู่ ทุกคนว่าเหมือนไหมเหมือนไม่เหมือนก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันดูนะครับ